ผูตรงใหญ่หนึ่งนั้นได้อาหารดีเลยจ้ะนเอะอนอะเขียวลุออนทุกคนเลยแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้นะตรงใหญ่หนึ่งนะมาพอดีวะมาผู้สูงข้าวถุงทุกคนเลยมาผอบัวพวไทยพนมานได้ไหมนี่โอ้ตา๊ะโธรรมดาระดับฮาโลเพื่อนเนาะ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุกคนแล้วก็บรรดาท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมวันนี้ก็มาลงมาป้าอีกคือเก่้ามื่อนี้นะทุกคนนะหากมาฮอดนะมาหาอยู่หากินนี่คือเก่้าเต็มตัวชีไปหากินทุกคนนะก่อนชีไปหากินเทาสิไปแะวบ่งเหวท,ทุกคนทุกคนพาบ่ได้เบิ่งได้หลายมื้อเลยนะากาศมันก็นหอนในบางที่มีเนื้อลงมาหากินน้ำบางที่มันถึนะทุกคนเราต้องไปแวะยามแวะเบิ่งสิก่กน กตอนสีไปหากินนะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามเบิ่งทุกคนนะว่ามันสีมานตรงวันนี้นะหรือว่ามันสีได้พี่เลยแด้นะเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งทุกคนนะขาดก็ะหอนขนาดวะร่างเดินทางทุกคนตอนนี้นะหักกลงมาหดหทุกคนนะหักกลงมาหอดนะเหี่ยวค่อยอยู่เตอร์เพล่อทุกคนเนะลยปวดระเตอร์พื่นมาพอได้ยินเสียงขี้โป๊ะตกทุกคนเลย นี่ป่อตกถึงกรุงใหม่นีพอแป๊กแปกนักข่อยแบบกระถางนะทางผู้ตรงใหญ่หนึ่งนั้นได้อาหารดีเลยจ้ะเนาะเขียวลุนทุกคนเลยน่าจะตกเลยนะมีตกเลยทุกคนไหมโอ้แก่ผมก็โอ้ตกแล้วนีน่เนาะตกยิ่งใหญ่หึ่งนั้นะ ยังมัตายทุกคนตายครับไปเลยงาน,นี้โอ้โหพอทำพอดีสีโบเห็นมันได้นี่สีโบได้มันได้นี่ชุดยอดเลยทุกคนมาแล้วแต้มหน,นึ่งนะนี่กระถางนะถางคูไปเอาไปยามเฮวเข้าัดนี่รอลงไปอีหากิ่โลลงไปเลยทุกคนนะลงมาแวกกินน้ำบอ่ออยันนี้ทุกคนนะ น้ำบอ่อบ่อแห้งเยี่ยงเธอเลยตลอดแรงตลอดฝนกระถางกมันมาหากินน้ำแถวนี้เล้วทุกคนเลยน้ำมันอยู่กวงไม้กวงนั้นเห็นตะฟอดเฮทุกคนก็ตะกระมีห้อยฟ้านลงมากินน้ำผมนี่นะนะจากหมูหรือจากฟา้านเบิ่งคือฟ้านทุกคนกคน,กคน,กคน,นี่นไหนี่ถือเหวคขาคือใครได้นาฟอดเฮรากตะใต้หากินน้ำแถวนี้โอ้เดี๋ยวเขาเลาะลงยามเหวเฮ้าแบบนี้นะ หมานเนื้อเคยได้เคยโบมีวิแววเลยนะโบมี่พิโรมาเลยนะเพราะว่าแถวนี้มันน้ำมันแห้งเลยทุกคนนะน้ำบ่อก,กับโบมีนะแถวนี้กันมี่ก็ยู่วังเทิงอะไรยังน้อยหนึ่งทุกคนเนละว่าสีหื้อก็เพิ่มฝนตกอีกรอบหนึ่งก่อนยังมาหือทุกคนบางทีมันมีแนว้ทึกนะมีแนว้อมทึกนอะ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบ้องยูโฮยตัวที่ชองทุกคนเนละ เอามายามอยู่ห้วยตัวทำอิดซลดุ่นหมูน่ามายู่ทุกคนเลยแต่มันบ่ถือเหว่เฮานะงานี้ห้อยแมบนี่กะโบกโบกมันแมบยังไม่ไหมยู่นี่แต่กะเหว่เฮากับโบทึ้อเหว่คอยอยู่แถวนี้ก็มีแต่ว่ามันบ่ถือเลยนะหุนหันไปเป็นขนาดทุกคนเลย่ะโอก,กาสหน้าโอ้เสียดายดิยบกงใหญ่นึงนะ หอยบึ่งง่ายนี่มาหอดหอยตัวที่สองเลยทุกคนนะี่เดี๋ยวเอามาหลุนเพึ่งสองหลางนี่โบราณเลยนะเดี๋ยวเอาสิโลอหอยนี่ขึ้นไปเลยเลยน้ำมันแห้งเลยทุกคนนะี่มันสีมี่เพเลยมากอยูป่ปะเดี๋ยวเาขึ้นไปหลุนบึ่งทุกคนนะี่เห็นแต่หอยไก่ซะนะบางทีเอาก็ะตอไก่บางทีไก่ลงมาหากินน้แถวนี้ทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นบึ่งบ้านนี้ลันเลย ไโบยักไปเลยนะขันมันขันมันอ่อนทุกคนเลยโอ้คอยค้ดโบได้เข็งนะตักไปเลยมาเย็บไม่พลาดเลยจ้นะน่าจะเป็นเห็นแฝงทุกคนเหมเพราะว่ามีแต่ห้อยเห็นแฝงอยู่ทั้งห้วยนี้นะเดี๋ยวห้อยสิกางไม่เข็งเฮาอี๋ทุกคนมีแต่ห้อยเห็นนะนะมุนมีมันมันลงมากินน้ำนี่ทุกคนนะ น้ำก็ยังทอบอนดีอยู่นี่แ,ลแหละเห่าวคยล่างนั้นกับบหลันเลยนะใกล้บทท่านยิ่งเมื่อกี้นะอยู่นี้เตจอกนั้นเยบ็บเห่กัมันยากบทท่านขั้นมันโยมนะเดี๋ยวค่อยกลางไหมแล้วก็เข็งเขาอีแล้วทุกคนเดี๋ยวงูหน้ามามายามมึงอี้เดี๋ยวามาึมมวงไปยามมึงตัวทึ่งว่ามันสิมานมาตัวนั้นนะน้ำก็เคยแห้งมาแล้วทุกคนนะ เนื้อกะโบมาเลยนะงดนี้นะบอดทึ่จักลางเลยเฮล์หลังเลยนี่กะค่อยกะทำเลยเรียบร้อยเลยทุกคนเลยเข็งสายเฮพยผัวผิดพาคนะเห็นแฝงเย็บกับโบยักลอยหลังยหลุมกะคขันมันอ่อนทุกคนเลยมันตะหึงเลยนะวันนี้เฮากบสีเลาะหากินเลาะเมือเลยวันนี้ทุกคนเลยกำลังว่าสีโตใกล้ฮนไปเห็นก้อนลยบินขึ้นมดเลย เดี๋ยวหากินลเมื่อนัทางเามาชิมานปะน้ำก็เริ่มแห้งแล้วทุกคนเลยนะี่ก็ยู่ตามเมื่อพินน้ำมันนี้เลยนะเดี๋ยวเอาสีรอโหยนี่ลงทุกคนรอลงไปเรื่อยๆนะบางทีมันมีเนื้อลงมาหากินน้ำตามว่างตามนั้นเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเอาสิไปหานัางเฟิกเบืงเอาสีลรอโขยลงแล้วก็เมือเลยนี่ก็แห้งเลย เห็นตะห้อยใกล้มาสะนะล่อห้อยลงมาก็ได้ยินเสียงหมาทุกคนหมาของชาวบ้านเขานะจักเหาเพเ่ยมีจักเลยนะเดี๋ยวค่อยกระสีสีไปเบิ่งก่อนมันเหาตะหึงดเลยทุกคนนละหมาค่อยไม่ได้เอามานั่มนะไปะเดี๋ยวไปลุ้นเบิง่งว่ามันเห่าไปเลย มิดสมอยละบาดนี่ไปดีไปเบิ่งมาว้าพุทยทุกคนเนะนะพลาดนะนะมุยละคลึงผมอุ้ยตัวใหญ่แท้โอ้เก่กงแท้ไปดีว้าพุทยโอไปดีมานแท้ไหม,มานแล้วนะมานแล้วมานแล้วเหมือนนี้นะตนนัวใหญ่นลยนะ มาพอดีวะอออืองูจงอางทุกคนเลยได้รับสองสามเมตรไปได้เนาะเออได้แล้วสามเมตรได้รับสามเมตรไปได้สามเมตรปลายไปได้สามเมตรไดกำลังเสียวเห่าทงทุกคนเลยมาพอว่าประไทยพ้นมานได้ไหมนี่โอ, <inferior S 2> <variety. S 1> อ้โหอาต้า บัธรรมดาระดับห้าโลเพื่อนเนาะยอดมันหนักเท่า์ไรหนักแท้บัวไทยพันมานได้นีเลยค่อยบับมานทุกคนเลยยามกับ,กกบ,บกดักบัวทื่อเลยมันถึงมีมือมานมานั่งพักพรทุกคนเลยเอากระปิน้นมาแต่โวยวิดนะมาพอบัวไทยพันยูโวยให้อยอยกับพันมานได้ไหมนี้นะได้งูลาข้าื่งดื่มตุกงยืนะ่น มาพ่นไหล่พ่นวันก็กะหากระพึ้นมาวิ่งเลากระพุ้นมาพร้อมเดียวเนี่ยทุกคนเนะแต่เร่าลงแหลวรถจักรมือนะก็กะสียางมือแล้วันนี้เนี่ยมีได้พื่อคอยนะพยายามกับดักก็มีทึมีมานเพลยเลยได้กระทางตัวหนึ่งทุกคนนะนะเดี๋ยวเรอหากินเมื่อทางรอหากินมานี่ก็ไ่เติบเลยทุกคนนะแต่ก็ยังมีได้เพลยอยู่เดี๋ยวห้ากับสีมือตูบเลยนะทุกคนมือตูบแล้วกับมือบ้านเลยนี่นะมื้อนี้เนะว่าสีห้าบ้านมื้อนี้ เดี๋ยวเมื่อวันลุ้นเบ่งในพ่านเพื่อน,นทุกคนนะในพ่านเพื่อนก็ไปยำเหวคือกันนะจักได้บุรีมีได้ก็ยังมีจักนะจักเรามาแล้วบ่เดี๋ยวเมื่อวลุ้นเบิังแต่ว่าเชื่อเราได้ก็สิตูดน้ำเลาวอี๋มืัอนี้ทุกคนนะคอยบประมาณเลยคนอ่ะเดี๋ยวเมื่อวันบงของเรามาฮอดแล้วย่างวันนี้ก็บโมยเต่าทุกคนก็มีเห็นเพล่เลยนะจะเข้าไปเชื่อเมื่อไรในพ่านเพื่นมาแล้วกับจักโอ้ในพ่านเพื่นหมานทุกคนเลย น,นันนี่โอ้เหล่ยวกับไก่บึงฮันนะโอ้เหล่ตรงใหญ่นึงนี่เนือ้อเท่านี้นะโอ้สุดยอดเลยนี่นะหงหงหรือเหล่ยวนี่แหละนี่นะไก่ผู้ตรงเนื้อทุกคนนะโอ้แต่ค่อยได้กระถางน้อยตัวหนึ่งทุกคนนะจะเข้าไปใช่เ,เลยเหมือนไรทุกคนเลยมาเห็นเลยอื สีเกมโตเมอร์ค่อยกับทุกคนเลยคำเลยเมอรอบ้านเพลินมันนี้นะมาฮอดก็มีเห็นเพ่เลยทุกคนเลยค่อยกับสีเกมโตเมื่อบ้านแ้วแบบนี้นะกระถางกับเมอ่อฮิตกินอยู่บ้านทุกคนเลยในผ่านเพื่อจะจับไปเชื่อในผ่านเพื่อกะมีแนวกินแล้วก็เลยไม่ได้ปลาเป็นเฮอรเพลย์เลยนะหรับคลิปนี้กับบ่มี่ยังไลค์ขอข้อมูลกับใจผู้ติดตามนะครับชมแลวก็มาเป็นกาลังใจให้นะเดี๋ยวรอลุ้นคลิปต่อไปทุกคนคลิปนี้กับขอฟ้าไปเชนนี้ละ สบายดี